ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
ก็กลับมาพบกันเช่นเคยครับผมกับรายการคมชัดลึกบันเทิง Special กับผมฟีรัตนนท์สุวรรณนะครับผมและก็แน่นอนว่าเราจะยังคงกลับมาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารในแวดวงบันเทิง รวมถึงข่าวร้อนๆข่าวจึ้งๆนะฮะว่าใน week นี้วันนี้นั้นมีประเด็นอะไรเด็ดๆกันบ้างครับผมติดตามกันเลยฮะในช่วงของบันเทิง On Stage ครับ สร้างความตกใจอย่างมากครับสำหรับพีพีกฤษฏ์อำนวยเดชกร และบอสนฤเบศกูโน ผู้กำกับภาพยนตร์ ที่ออกมาเปิดใจตั้งโต๊ะแถลงข่าวการยุติโปรเจกต์ D ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่เพิ่งเปิดตัวไปก่อนหน้านี้ เมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งโปรเจกต์ดังกล่าวนั้นเป็นโปรเจกต์ที่ถูกจับตามองอย่างมากครับ เพราะว่าได้ร่วมงานกับอิงฟ้าวราหะ ซึ่งเหตุผลนั้นได้ชี้ไว้ดังนี้
เรื่องสำคัญที่อยากจะแจ้งก็คือว่าเราจะระงับการถ่ายทำไว้ก่อนนะครับ
พอ มันใกล้ถึงระยะเวลาการถ่ายทำแล้วจริงตัวพีเองพี่ก็รู้สึกว่าเอ้ยพี่เริ่มกังวลแล้วว่า
อืม อืม
มันพอหรือยังสำหรับโปรเจกต์นี้มันพอหรือยังสำหรับตัวละครนี้จริงๆครับผมแล้วก็ด้วยความรับผิดชอบในหน้าที่แล้วก็งานบางอย่างด้วยของพีด้วยครับที่
อืม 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 อืม
พีได้ทำการตกลงไว้แล้วด้วยเขาเรียกว่าคือ plan สิ่งนี้ไว้แล้วด้วยเหมือนกันอย่างเงี้ยครับผมซึ่งก็เป็นโปรเจกต์ที่สำคัญของพีเหมือนกัน
อืม อืมอืม
ที่ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงทางกายภาพบางอย่างได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่พี่กังวลมากๆแล้วก็ไม่รู้จะหาทางออกกับเรื่องนี้ยังไงก็เลยเดินทางไปปรึกษาพี่บอสครับ
อืม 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 อืมครับก็ตอนที่พีมาปรึกษานะครับก็เห็นถึงความกังวลใจของพีจริงๆแบบว่าพีเป็นคนที่ทำอะไรแล้วก็แบบเต็มที่แล้วก็ใส่สุดอะไรเงี้ยแล้วก็ สถานการณ์นี้คือพอพีเขาเริ่มกังวลแล้วเราก็ใกล้วันการถ่ายทำเข้ามาทุกทีอะไรเงี้ยก็ รู้สึกแบบเป็นห่วง อยากหาทางออกสิ่งนี้อะไรเงี้ยครับ รวมถึงว่าในช่วงเวลาเดียวกันด้วยครับมันมีปัจจัยหลายอย่างมากที่ทั้งเรื่องดินฟ้าอากาศอะไรเงี้ยครับที่มีผลต่อการถ่ายทำด้วยก็เลยคิดว่าเอาหลายๆเรื่องเนี้ยเราไปปรึกษาพี่ๆกันดีกว่านะครับก็เลยตัวบอสกับพีเองก็เลยไปคุยกับพี่ๆที่ GDH ครับพี่ๆเขาก็แบบน่ารักมากๆเขาก็ช่วยกันหาทางออกกันแบบหลายครั้งมากเพื่อให้เจอทางที่ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราก็ได้ตกลงแล้วก็คุยกันว่าทางที่ดีที่สุดก็คือคิดว่าโปรเจกต์นี้ต้องระงับไว้ก่อนดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
ครับ ก็จริงๆ ตัวพี่เองนะครับผมพี่เสียใจมากๆนะครับที่สำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้แล้วก็ พี่เชื่อว่าพี่บอสเองแล้วก็ทาง GDH เองก็เสียใจมากๆที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเหมือนกันครับผมก็ตัวพี่เองพี่อยากจะขอโทษพี่บอสนะครับขอโทษพี่บอสก่อนนะครับผมแล้วก็
อืม อืม อืมครับไม่เป็นไรอืม
ขอโทษพี่ๆทาง GDH ด้วยนะครับผมขอโทษ พี่อิงฟ้านะครับขอโทษทีมงานทุกๆคนที่เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์นี้นะครับผมทั้งทีมงาน GDH เองแล้วก็ทีมงานที่เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ D ครั้งนี้นะครับผมรู้ว่าทุกคนตั้งใจมากทุกคน work กับสิ่งนี้กันอย่างหนักมากนะครับผม แล้วก็ อยากจะ ขอโทษทีมนักแสดงด้วยนะครับผมคนอื่นๆด้วยที่ต้องร่วมแสดงกับพี่ครั้งนี้นะครับจริงๆพี่ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมาเจอทุกคนแล้วก็จริงๆอยากจะได้มีโอกาสเหมือนกันที่จะร่วมงานกับทุกๆคนนะครับผม อยากจะขอโทษแฟนๆเหมือนกันนะครับผมขอโทษแฟนๆพี่อิงฟ้าก่อนเลยนะครับขอโทษ แฟนๆของตัวเพลงด้วยนะครับผมที่สิ่งนี้อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นนะครับผมขอโทษ แฟนๆของทาง GDH ด้วยนะครับ ครับ
ครับก็ ตัวพี่ก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแต่ว่าก็ มันก็ เกิดขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะก็พี่ก็อยากจะขอโทษ ทีมงานแล้วก็ผู้ที่ได้รับผลกระทบเช่นกันเหมือนพีพีเลยอะไรเงี้ยก็ไม่มีใครอยากให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นนะพี่ก็แล้วก็อยากจะขอบคุณด้วยกับแฟนๆทุกคนที่คอยติดตามสนับสนุนโปรเจกต์นี้เสมอมาแล้วก็คอยสนับสนุนตัวพีพีด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณจริงๆอะไรเงี้ยครับ
ส่วนทางด้านแฟนๆ ที่เข้ามาฟังคำแถลงการต่างแสดงความเข้าใจ และให้กำลังใจพีพีพร้อมกับทีมงาน และหวังว่าอนาคตนั้นจะได้เห็นโปรเจกต์พิเศษแบบนี้อีก
สำหรับเวทีคมบันเทิงวันนี้นะครับไปพูดคุยกับพระเอกหนุ่มคนนี้เลยดีกว่านะฮะนั่นก็คือหนุ่มฟิล์มธนภัทรนะฮะที่เพิ่งจะคว้ารางวัลคมชัดลึกอวอร์ดของเราไปนั่นเองนะฮะในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมนั่นเองครับผมจากละครเรื่องคุณชายนะฮะซึ่งล่าสุดเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์กับทีมงานคมชัดลึกของเราด้วยนะฮะว่าดีใจมากๆ
ไม่ได้เตรียมคำพูดมาจริงๆ คือไม่คิดว่าตัวเองจะได้ เป็นรางวัลที่ทรงคุณค่าอีกหนึ่งรางวัลที่แบบดีใจจนพูดไม่ออกอะครับ ไม่รู้จะพูดอะไร คือคิดว่าตัวเองจะพูดได้แต่พอเอาถึงจริงๆ มันทั้งตื่นเต้นทั้งดีใจจน มันไม่รู้จะพูดอะไรออกไป มันเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมก็ทุ่มเท เรียกว่าก็เวลาทั้งหมดของชีวิตอะครับในช่วงนั้น ก็เป็นกับเรื่องนี้ เวลาใช้คำว่าเวลาทั้งหมดเลย มันก็หมดไปกับการทำการบ้าน หมดไปกับการทำงานกับละครเรื่องนี้ จริงๆแล้ววันนี้ถ้าขาดทีมงานฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็คือผมอาจจะไม่ได้เลยก็ได้
ต้องขอแสดงความยินดีกับหนุ่มฟิล์มด้วยนะครับและก็คุณผู้ชมท่านไหนนะฮะที่อยากจะอัปเดตข่าวสารในแวดวงบันเทิงรวมถึงข่าวอื่นๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเมืองนะฮะศิลปวัฒนธรรมรวมถึงข่าวกีฬาด้วยก็สามารถคลิกเข้าไปอ่านกันได้นะฮะในเว็บไซต์คมชัดลึกหรือว่าเป็นในส่วนของ Facebook และก็ YouTube คมชัดลึกได้ด้วยนะครับวันนี้ก่อนจากกันไปขอบคุณไปด้วยนะครับกับแชมพูปิดผมขาวแคร์บิวลาไปแล้วสวัสดีครับ